คุณนิวเลยค่ะใหม่ของคุณแฟงค่ะสวัสดีค่ะไม่ง่ายจริงด้วยคงต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะเสร็จฉันแน่ ฉันจะพยายามทําด้วยวิธีไหนเขาก็ไม่หัวเราะ้าของหน้าไปทำกาแฟหกแลเธออีกจันเจ็บตัวนี่หยุดนะถ้าแกไม่อยู่ฉันเอาคลิปนี้โพสประจานแกแน่นี่มันอะไรกันเป็นหนึ่งประธานบริษัททําไมยอมใม่แม่บ้านด่าแบบนั้นล่ะแล้วใครบอกนะครับว่าผมเป็นประธานบริษัทผมก็เป็นได้แค่เศษเดนขยำมุนฝอยทั้งแหละแล้วทำไมคุณหนึ่งยังอยู่ที่นี่ก็เพราะว่า แค่ผมเดินออกไปจากที่นี่ผมก็ยังไม่มีสิทธิ์เลยคุณไม่มีสิทธิ์เดินไม่เป็นไรคุณใช้มือเดินแล้วกันในที่สุดผมก็ออกมาจากที่นี่